าด แล้วเราก็ต้องไปถามว่า รถอะเพิ่นแล่นจากนี่ไปนี่ คือเพิ่นสิเอากี่คะแนนจั่งซี้นะ เราก็อย่างน้อยน้อยคือ ค่ารถเราครึ่งหนึ่ง ค่าไปแรงงานอีกครึ่งหนึ่ง คืออีกครึ่งหนึ่งเป็นของเราใช้ อีกครึ่งหนึ่งเป็นของรถ <laughs> อีกครึ่งหนึ่งเป็นของเราใช้ คือเราก็มาใช้แบบไว้ซื้ออาหาร ไว้ซื้อหยังจั่งซี้นะครับ แต่ก่อนนี่คือเวลาเราได้มาเราก็เอาไว้ซื้อแบบพวกอ้อย พวกซื้อแบบสับปะรดเนาะ แต่ก่อนบ่ทันมีแบบออนไลน์แม่ๆ สิซื้อกล้วย ซื้อสับปะรดจั่งซี้นะครับผม เติมน้ำมันยานพาหนะขนของอิหยังจั่งซี้ แม่นครับ ค่าน้ำนี่มันก็แพงครับ มันก็ต้องแบบเบิ่งตามสเต็ปจั่งซี้นะครับผม มันก็บ่แน่บ่นอนแต่ละงาน แต่ถ้าเป็นงานช่วย เขามีรถมารับจั่งซี้ เพิ่นก็สิให้ค่าเมื่อยเราแหน่ประมาณตัวละ 1,000 หรือ 2,000 คะแนนจั่งซี้ แบบเป็นรถของเขาจ้างให้จั่งซี้ เขาจ้างรถให้เราแบบขนเราไปกลับนะครับผม คือทางเจ้าภาพเขาจ้าง เราก็บ่ได้เสียค่ารถจั่งซี้ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าบางงานนี่ก็เสีย เอาแล้วหางดีปล่อยระเบิดแล้ว เอ้า รูปข้อยตอนสมัยเป็นบ่าว ผู้ฝึกบ้านศาลาก็เก่งนะ ตาน้อยฝึกสายฝน ไพวัน เคยชมในคลิปเก่ง ครูรุ่นโบราณ อ๋อ ก็มีคร่าวๆครับคุณแม่ คร่าวๆอยู่ว่า คร่าวๆว่า ไอ้พี่คองก็ฝึกจากบ้านศาลา เพราะว่าตาสำราญก็บอกว่ามีครูฝึกบ้านศาลา แกฝึกช้างแบบฝึกดีครับผม เป็นอาจารย์ฝึกดีแล้วก็น้องช้างเก่งไว เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ ได้คร่าวๆ รถไปรับช้างจากวัดสมานกลับสุรินทร์ยัง 12,000 ประมาณนั้นคุณแม่ ประมาณนั้น สวัสดีคุณแม่ลำไพครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า พ่อเปา เจ้ามิ่งหัวหนู เป็นหนุ่มน้อยแล้วนะ เจ้ามิ่งหัวหนู หนุ่มน้อยแล้วครับผม โชว์ขาห้าพร้อม เนี่ย รูปหางดีอยู่ไสวะ ตอนสมัยข้อยเป็นผู้บ่าวแวงวะ เดี๋ยวหาก่อน ตอนเป็นผู้บ่าวเลี้ยงช้างใหม่ๆนะครับผม หัดเลี้ยงช้างใหม่นี่ เท่บ่ เท่บ่ นี่ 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 เห็นบ่คุณแม่ เท่บ่ เท่บ่ พู้น ผู้บ่าวเลี้ยงช้างใหม่ๆเด้นี่ ตะกี้ เอ้ย เดฟ เดฟ ขาเดฟตะกี้ ทุกวันนี้ใส่บ่ได้ มันหายใจบ่ออก นี่คือเป็นผู้บ่าวเลี้ยงช้างนะครับผม ตั้งแต่สมัยก่อนๆ ซูมมือใกล้ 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 สมัยยังเอา แต่ก่อนนี้ทำงานนี่ครับ เฮ็ดงานอยู่ร้อยเอ็ดนี่ ก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะมาอยู่บ้านนี่ ตอนตั้งแต่สมัยบ่ทันได้ย้ายมาอยู่นี่ คุณตาอยู่ฝั่งไอ้สระน้ำ สระการบินอยู่ข้างบ้านตาป่วย ตั้งแต่สมัยเฮ็ดงานอยู่ร้อยเอ็ด บ่ทันได้มาขายของครับนี่ ตั้งแต่สมัยบ่ทันได้มาขายของเลยนี่ พอมาขายของก็แต่ตากแดดตากนี่มันก็ธรรมดา มันก็ดำแหน่ล่ะ ตากแดดเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ สมัยนั้นยังเฟี้ยวๆ ยังเฟี้ยวอยู่ มันยังเฟี้ยว เหลือเบิด โอ้ย เคยเหลือบ่คุณแม่ แดดแฮงปานนี้ ดำขี้หมี่เลยครับผม เป็นถ่านเลยเนาะ มีอีกรูปบ่วะ เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน หาเบิ่งรูปหางดี แต่สมัยแบบเป็นผู้บ่าวมาเรียน เอ้ย ผู้บ่าวมาเยี่ยมหางดี เอานอนแล้วลูกชายแม่ๆ เบิ่ง บ่ไหวแล้ว ขอนอนก่อนเพิ่นว่า ขี้โม้ต่อไปเด้อพ่อว่าซั่น พู้น หางดีตัวน้อยๆ น่าฮักเพิ่นว่า เสียงมอไซค์เบาๆ นักเรียนหลับในห้องเรียนเพิ่นว่า อันนี้คืออนาคตมิ่ง มิ่งในอนาคตเด้คุณแม่ อีกประมาณ 10 กว่าปี เบิ่ง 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 เบิ่งคุณแม่ เบิ่งไว้ เบิ่งไว้ เห็นบ่ อนาคตอีกประมาณ 10 กว่าปี เนี่ย เป็นไง หล่อบ่คุณแม่ หล่อบ่ หลับแล้วมิ่งเพิ่นว่า โอ้ย บ่เหลือคุณแม่ ปล่อยลมพร้อม อนาคตนะครับผม ประมาณ 10 กว่าปี คุณแม่ 10 กว่าปี พ่อเปาก็หล่อคุณแม่ หล่อคือกัน คนยืนก็